กลับมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อวานนี้นะคะอาจารย์ธัญวัฒน์พาไปเที่ยวชมศูนย์การเรียนการสอนของเด็กๆนะคะคิสเนียนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยมีการจำลองอาชีพต่างๆ มากมายเลยให้เด็กๆได้ทำกันจริงๆ
อืม เยอะมากๆ
จริง คือเราดูแล้วอยากไปอ่ะจริงๆค่ะ
80อาชีพอะคุณโห
เป็นเหมือนเมืองเลยนะ
ใช
เมืองเมือ่งหนึ่งเป็นเมืองเด็ก แล้วก็มีทุกอาชีพทุกสถานที่
ใช่ค่ะ เด็กๆเข้าไปมีความสุข
ค่ะ
happy นะหน้าตาแบบ
ใช่ไหม
เนาะ
สนุกสนาน
อยากจะรู้นะว่าเขาบริหารกันยังไง เจาะลึกเกี่ยวกับอาชีพแต่ละอาชีพว่าเป็นยังไงอ่ะอาจารย์ธัญวัฒน์ก็พาไปวันนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะทางนั้นไปชมเลยค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่เมืองเด็กนะครับคิดซาเนียนะฮะ ภาคหนึ่งเนี่ยเราคุยท่านผู้ฟังไปแบบยังไม่เห็นภาพเนี่ยนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองแล้ว เราคุยคุณอ้อมแก้วต่อแต่เราคุยไม่คุยอ้อมนะเราคุยตรงๆเลยอยากให้คิดซาเนียเป็นอะไรครับเพราะว่าคิดซาเนียเนี่ยอยู่ถือในธุรกิจเด็กใช่ไหมฮะการเรียนรู้แล้วมันก็มีคู่แข่งขันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีจ่าจัมบุรีมีโน่นมีนี่แม้กระทั่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีคนสร้างคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ซึ่งไม่ได้ยากอะไร
ค่ะจริงๆเราต้องบอกว่า goal ของเราเลยเนี่ยคือเราอยากเป็น destination เป็น field trip destination ของโรงเรียนนะคะเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเราเน้นในเรื่องของการศึกษาเป็นหลักไม่ได้เป็นสวนสนุกแบบมีรถไฟเหาะอะไรแบบนี้อย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอยากให้ทางโรงเรียนเนี่ยเข้ามาเห็นคุณค่าและคุณประโยชน์ที่เด็กได้จากการเรียนรู้ในการทำกิจกรรมต่างๆของเรานะคะเราก็อยากให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ครับ
top 3 เลยก็ได้ของ field trip destination ในกรุงเทพในประเทศไทยสำหรับเด็ก
คิดถึงคิดเสนียคิดถึงอะไรครับ
เมืองจำลองค่ะ เป็นเมืองจำลองสำหรับเด็กๆของเด็ก
เมืองจำลอง งั้นผมก็ไป <laughs> เมืองจำลองมีนะที่แถวพัทยา
ๆอันนี้เป็นเมืองจำลองให้เด็กเข้ามาประกอบอาชีพค่ะ
อะไรต่างๆเมืองจำลองเพื่อการเรียนรู้สู่อนาคตหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือเราเป็นศูนย์การเรียนรู้พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหมฮะ ฮะ เด็กเรียนรู้ที่คิดเสนียเพื่ออะไรครับเพื่อความสนุกหรือเปล่าผมดูการเติมน้ำมันเนี่ยเด็กจริงๆมีไปเติมน้ำมันไหมคนไทยไม่เติมน้ำมันเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะ
จริงๆต้องบอกว่าเพื่อให้เด็กเกิดความเข้าใจในเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าอาชีพต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราเป็นอาชีพที่เราจำลองมาจากเมืองจริงๆมีตั้งแต่อาชีพที่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะอาชีพที่เป็นชายเติมน้ำมันตำรวจนะคะทำอาหารก็มีเพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เด็กเข้าใจว่าเมื่อเขาโตขึ้นไปในโลกแห่งความเป็นจริง
หรือซ่อมรถอย่างเงี้ย ครับ ครับครับ ครับครับ ฮะ ฮะ เติมน้ำมันซ่อมรถ นะฮะ ครับ ครับครับ
อาชีพที่มันจะเกิดขึ้นมีอาชีพอะไรบ้างแล้วสิ่งที่เขาจะได้จากการทำงานต่างๆความเหน็ดเหนื่อยที่เขาจะต้องตรากตรำเขาจะได้มาซึ่งนะคะรายได้แล้วก็นำมาหาผลตอบแทนหลังจากนั้นอีกด้วย
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยนะเด็กที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็ก B บวกนะฮะเข้ามาครั้งละ1,000 กว่าบาทรวมพ่อแม่ถ้าพ่อแม่นี่ก็ประมาณ 1,400 1,500 เนี่ยนะฮะมาดูอาชีพที่ชีวิตจริงเขาอาจจะไม่ทำ
อื
เรียนไปแล้วจะไม่เติมน้ำมันแน่นอน
ม ค่ะ
เรียนไปแล้วจะไม่เป็นตำรวจดับเพลิงแน่นอนเรียนไปแล้วจะไม่ซ่อมรถแน่นอนอาจจะเป็นการ เรียนรู้เพื่อเข้าใจคนทั้งสังคมหรือเปล่า
จริงๆต้องบอกว่าส่วนหนึ่งค่ะเพื่อเขาเข้าใจว่าในอาชีพต่างๆเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ ฮะ
อีกการนึงก็คือในแต่ละอาชีพที่เด็กได้ ถึงแม้จะเป็นการเติมน้ำมันนะคะ
ครับ
เด็กก็จะได้ในเรื่องของถ้าเป็นเด็กเล็กหน่อยก็ได้เรื่องของการ ทักษะกล้ามเนื้อ
ไม่ถึงขนาดนั้นละมั้ง
ได้เรื่องของวิธีการมีค่ะ เพราะว่าเนี้ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า
ผมดูแล้วพ่อคนไทยไม่เติมเองนะน้ำมันอ่ะ
แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เด็กได้ในขณะประกอบกิจกรรมกับเราค่ะ เพราะว่ากิจกรรมทั้งหมดของเราเนี่ยก่อนที่เราจะสามารถออกแบบได้เนี่ย
ไปซ่อมรถไม่ดีกว่าเลยฮะ นะ
เราต้องมีการพูดคุยกับทางกระทรวงศึกษาก่อนเพราะฉะนั้นทุกๆกิจกรรมเนี่ยต้องมีส่วนของสัดส่วนของการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ของทางกระทรวงศึกษาเกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ
ครับ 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 ที่พูดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้มีเรื่องชนชั้นเข้ามาไง แล้วก็ในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยจะมีอาชีพบางอาชีพ ที่คนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ทำนะ
ใช่ค่ะเห็นด้วย
คือต้องเรียนเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเข้ามาในเมืองของเราแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีในส่วนนั้นเนื่องจากว่าเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กที่รวยมหาศาลลูกรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะทำงานเป็น
ฮะ ครับครับครับ ครับ ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่าในสังคมจริงๆอ่ะ มันมีคนรวยมันมีคนชั้นกลาง
อ่า ค่ะ
มันมีคนจน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ในสังคมจริงๆก็จะมีคน30มีคนแบบระดับฐานะอ่ะ
ค่ะที่หลากหลาย
แล้วระดับฐานะแต่ฐานะเนี่ยอาชีพไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ยคนไทยไม่ทำนะ
อืม
ตอนนี้คนต่างชาติทำคนไทยเดี๋ยวนี้เลือกงาน
ค่ะ ซึ่งเมื่อเด็กๆเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาได้เกิดความเข้าใจของอาชีพนั้นๆในอาชีพที่เขาอาจจะไม่เกิดโตไปแล้วไม่เคยต้องทำเลยเขาก็มีโอกาสได้ลองทำด้วยเหมือนกัน
ครับครับ ครับใช่ใช่ใช่ ครับ ผมจะบอกว่าเด็กเรียนรู้เพื่อเข้าใจคนทุกอาชีพทุกชนชั้นได้หรือเปล่าว่าเวลาจะเติมน้ำมันเนี่ยโหมันยากนะ
อืม
กว่าจะเติมได้คุณลงไปเติมเองกว่าจะอันนั้นหรือว่าคุณซ่อมรถอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคุณทำอาหารไปทำให้กินทำฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเด็กจะได้เข้าใจว่า เข้าใจสังคมในองค์รวม
ค่ะ
ว่าคนคุณอยู่ตรงนี้มันมีคนอีกหลายหลายเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ต้องทำนี่เพื่อให้คุณมาได้มากินเพื่อให้คุณจะได้ขับรถไปสบายเพื่อให้คุณเวลาไฟไหม้เนี่ยจะได้คนมาอะไรทำนองนี้ผมเลยถามว่าเป้าจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ของคิดสเนียเนี่ย มันอาจจะใหญ่กว่าให้เด็กมาเรียนรู้ก็ได้นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นให้เด็กเข้าใจชีวิตผ่านการทำอาชีพที่เขาสนใจแต่ในชีวิตจริงๆอาจจะไม่ทำก็ได้หรือเปล่า
คงเป็นส่วนหนึ่ง
ก็เลยต้องมานั่งคิดว่า mission คืออะไรเพราะที่พูดแบบนี้เพราะว่ามันเกิดที่เม็กซิโก
ค่ะ
เม็กซิโกเป็นประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นประเทศที่ คนจนเยอะ และมีอาชีพหนึ่งที่เม็กซิโกไม่มา
ค่ะ
คืออาชีพขัดรองเท้า
ค่ะ
ซึ่งเมืองนอกเนี่ยมันไอ้นั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นที่รู้จักมากในประเทศเม็กซิโกอยู่แล้ว
คิดสเนียตอนนี้เนี่ยดังขนาดไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าเราเป็นที่รู้จักค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าดูจากในแต่ละวันเนี่ยกลุ่มโรงเรียนที่เข้ามาในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีจำนวนปริมาณโรงเรียนที่ติดต่อเราเข้ามามากขึ้น
โรงเรียนที่ติดต่อมาเราติดต่อไปหรือเขาติดต่อมาเองสัดส่วนเป็นยังไงครับ
มีทั้งสองแบบเลยค่ะ มีทั้งสองแบบเลย
สัดส่วน ขนาดไหนครับ ติดต่อไปเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเข้ามาเองโดยแล้วไม่ติดต่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เข้ามาเองน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ 70-30
โอ้เหรอจริงป่ะ
ค่ะ
เข้ามาเอง70เลยเหรอ
ค่ะเพราะว่า
เราติดต่อไป 30
ในช่วงแรกๆโดยเฉพาะในช่วงแรกๆเนี่ยเราเป็นที่รู้จักแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรามีการพยายามค่อยๆบุกเบิกไปตามโรงเรียนต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มี
ครับครับ ครับ ครับ
booking โรงเรียนจองเข้ามาค่ะมีจนกระทั่งถึงเดือนหน้าด้วยเหมือนกัน
โรงเรียนกลุ่มไหนที่มีโอกาสจะพาเด็กเข้ามาครับ
จะเป็นโรงเรียนส่วนใหญ่จะณขณะนี้จะเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะเป็นโรงเรียนเอกชน
โรงเรียนกทม มีโอกาสไหมเด็ก
โรงเรียนกทมเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยเข้าไปคุยกับเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างในปีนี้เนี่ยเขาได้ทำการเลือกพื้นที่ที่เขาจะพาเด็กๆไปทำไปทัศนศึกษาไปแล้วเพราะฉะนั้น
ๆครับครับครับ ครับครับ ครับ
ในช่วงปีหน้านี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าไป
ใช้เงินไหมฮะถ้ามา
เมื่อเด็กๆมาใช่ไหมคะเด็กส่วนใหญ่มาเด็กมาใช้นะคะเพราะว่าภายในเมือง
ฮะสมมติว่าผม โรงเรียนที่ต่อไปเนี่ยเวลามาเนี่ยเขามาพาเด็กมาเดินดูหรือว่ามาเป็นอาชีพเลยฮะเรียนอาชีพเลย
อ๋อ มาทำกิจกรรมเหมือนอย่างที่เด็กๆทำใช่ค่ะเขาร่วมทำกิจกรรมในแต่ละ
ทำกิจกรรมเลย ใช้เงินไหมฮะ
ใช้เงินไทยใช่ไหมคะ
ต้องโรงเรียนต้องเสียตังค์ไหม
อ๋อเสียค่ะ
เสียในราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะถูกกว่าราคาปกติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มโรงเรียน
ครับ เพราะเป็น B2B
ค่ะ
แต่ที่ผมถามเพราะว่ามันมีโรงเรียนแบบคล้ายๆกับว่าอาจจะไม่ใช่โรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่รวย
โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยเป็นกลุ่มโรงเรียนที่เราเริ่มที่จะประสานแล้วก็ติดต่อเข้าไปเหมือนกัน
มี CSR ที่ผมถามคือทำ
มีค่ะ
CSR เลยไง
CSR ส่วนใหญ่จะทำกับพวกมูลนิธินะคะแล้วก็กลุ่มโรงเรียนอย่างเช่นบางโรงเรียนที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะก็จะมีเหมือนกัน
ครับ ครับ ให้ฟรี
มีทั้งฟรีแล้วก็มีทั้ง
ครับหรือว่าลดราคา
ช่วยเหลือบางส่วนใช่ค่ะมีทั้งสองแบบ
เช่นสมมติว่าผมเป็นโรงเรียนที่อยู่จังหวัด แม่ฮ่องสอนโอ้โหดูในทีวีเงี้ยนี่เพราะว่าเวิร์คพอยต์ในต่างจังหวัด ดูเยอะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราทำด้วยก็คือว่าเนื่องจากเรามี partner ที่เป็น business partner ของเราอยู่เนี่ย
ครับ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 
business partner ของเราเองก็มีการทำกิจกรรมเชิง CSR ร่วมกันกับเราเช่นอย่างในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
เราจะมี ICCMB เมืองไทยนะคะร่วมกันนำเด็กมาประมาณเกือบ100
ฮะ
คนนะคะโดยมาจากทั้งแม่ฮ่องสอน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็เข้ามาอันนี้เราสนับสนุน
ครับ มาดู
ให้เข้ามาฟรีเข้ามาแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะเด็กเข้ามาเล่นปกติมี
ครับ
consumable ในแต่ละกิจกรรมเหมือนกันตามปกติแต่ว่าอันนี้เรา
แต่พูดถึงทางภาคใต้นี่เขามีอาชีพหนึ่งนะชงชาชักนะ เขาชงแล้วแบบ
ค่ะ
ดีไหมสนุกนะเด็กอาจจะชอบนะ
ค่ะ ที่นี่อาจจะไม่มีอาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยในแต่ละอาชีพของเราที่มีเนี่ยเราดูในเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะ
ครับ ทำยังไงฮะ เช่นนักดับเพลิงเนี่ยมีฉีดน้ำอะไรกันไหมฮะ
มีฉีดน้ำหัวฉีดน้ำของเราจะถูก fix ไว้ไม่ให้มีการเอาฉีดน้ำออกมาเลอะเทอะเพื่อให้ไม่เกิดอันตรายนะคะหรือว่าอาชีพการทำซูชิยกตัวอย่างการทำซูชิที่ถูกต้องเนี่ยต้องใช้มีดหั่น
ครับ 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 ครับครับ ใช้มีด ครับครับ
นะคะแต่เราตัดขั้นตอนนั้นออกไปเมื่อเด็กๆทำโดยขั้นตอนในการหั่นเนี่ยจะต้องมาเป็นทาง
ครับ ฮะ
supervisor หรือ staff เป็นคนหั่นแทนโดยต้องไม่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับเด็กๆเพื่อไม่ให้เกิด
ครับ ครับ
สถานการณ์เสี่ยงที่เด็กๆอาจจะสามารถหยิบของมีคมมาใช้ได้ด้วย
ครับ อาชีพอะไรที่เด็กอยากให้มีแต่ที่ไม่มีครับ
ที่พูดถึงบ่อยๆคือคุณครูค่ะเรายังไม่มีอาชีพคุณครูเพราะว่าที่เรายังไม่มีโรงเรียนอยู่ในเมืองของเราค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โรงเรียน พอมีปุ๊บเดี๋ยวใครมาสปอนเซอร์แล้วมันจะกลายเป็นแบบ กลุ่มแบรนด์นั้นไปเลยหรือเปล่า
ใช่ที่คริสเตียทางคริสเตียที่เป็นเม็กซิโกและของประเทศอื่นก็ยังไม่มีในจุดนี้ก็เลยยังเป็นในจุดที่เรายังไม่มีเลย
ครับ เพราะว่าโรงเรียนเป็นลูกค้าไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะมีการเปิดคิดสเนียในต่างจังหวัดเมืองใหญ่ไหมฮะเช่นเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็มีคนอาชีพคือแค่คนรวยอยู่กันเยอะ
อ๋อค่ะคือณตอนนี้เนี่ยยังไม่มี
ภูเก็ตอีกอ่ะ
plan นะคะตอนนี้เนี่ยทางคิดสเนียเองเนี่ยจะค่อนข้างมุ่งเน้นไปในเชิงการเปิดในแต่ละประเทศเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างหลังจากที่เราเปิดไปแล้วเนี่ย
ครับอ๋อ อาทิตย์ประเทศละแห่งประเทศละแห่ง
บางที่ก็สองอย่างที
ญี่ปุ่น
่เม็กซิโกมี3ญี่ปุ่นมี 2 นอกนั้นจะเป็นประเทศละแห่งนะคะหลังจากที่เราเปิดไปเนี่ยก็มีที่คูเวตเพิ่งเปิดไปแล้วก็
ครับครับ ครับ
ไคโรกำลังจะเปิดมุมไบ
ครับไคโรเปิดได้เหรอตอนนี้กำลังประท้วงกันนะ
ค่ะไคโร อาทิตย์นี้แหละค่ะจะเป็นอาทิตย์วันที่16
ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณอ้อมแก้วฝากคิดเสนียไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ขอบคุณค่ะก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะเราเปิดให้บริการนะคะวันธรรมดา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเวลา 10 โมงนะคะจนถึงบ่าย 3แล้วก็ชิปที่2นะคะ 4 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะเราอยู่ที่สยามพารากอนชั้น 5 ฝั่งเหนือนะคะยังไงขอให้มาเจอกันที่นี่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับการเลี้ยงดูลูกในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องที่ต้องลงทุนมากเพราะการมีลูกเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ ทำยังไงให้เด็กเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า คิดเสนียก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
CSI ครับ เพราะว่ามันได้ฝึกกับวิทยาศาสตร์ครับแล้วมันได้ประยุกต์ใช้ด้วยครับในชีวิตประจำวัน
เรียนไปกินไป ง่ายๆเมื่อหิวกับไส้กรอกซีพี